ไหน โอ้ โอ้ยงามมาก ขานี่ไม่แมงเลย โอ้ยสุดสุดเพียเพียเพีย มันสุดยอด นู่นค่ะ เห็นไหม ไอ้ ไม้นุ่น แล้วก็อยู่ข้างล่างหินนั่นอีก สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเข้าป่ากันวันนี้กับน้องใหม่กะลีโอ จอดรถข้างทางเพราะว่าเห็นเห็ดข้างทางแบบสุดยอด ถุงมืออยู่ไหนเนี่ย ไปะโอ้มันก็เห็ด โอ้ยขี่รถไก่แบบทุบปุ๊ติ๊บปิเลยนะแบบอลังค่ะ เบิ่งดู1 2แล้ว3ดอกนู่น4 5ข้างในนู่นค่ะ แล้วก็มีเน่าๆด้วย1ดอกสุดยอดอ่ะ ปะปะ เก็บเก็บเก็บ ไหน โอ้ โอ้ยงามมาก ขานี่ไม่แมงเลย โอ้ยสุดสุดเพียเพียเพีย มันสุดยอด นู่นค่ะ เห็นไหม ไอ้ ไม้นุ่น แล้วก็อยู่ข้างล่างหินนั่นอีก แล้วก็ข้างใน แบบเยอะ เยอะแบบอละอลัง แล้วก็ เยอะแล้วก็สวยมากค่ะ นี่อยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม อยู่ในเฮอะอยู่ในเฮอะโอ้ขาวจั๊วเลย ว้ายสองดอก สุดสุด มึงดูค่ะ สองดอกแฝดขึ้นมา สุดยอด นู่นนู่นดอกหนึ่ง สวยมาก โอ้ยอย่างสวย ดอกเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ลีโอวิ่งตามหนุ่มไปแล้วครับ มึงไง โอ้ยมีแต่อ่อนๆนะไหมเอ้ย พี่ดอกนึงอ่ะ แล้วก็ตุ๊ปูติ๊เปี้ยดอกนั้นก็ เจอแล้วพี่ แล้วแบบโอ้ย ทาก <laughs> สวยมากจ้า โอ้เพ่ ระทึกมาก ขนาดนี้จุ่มละ10ของแท้เลยจ้ะ โอ้ย มีแต่อ่อนๆงามๆน้ำ เลิศเลิศ
เลือกได้
ป๊าดจุ่มเดียวไหมคะมีแต่ไว้ละอ่อนทั้งนั้นสุดยอดอ่ะ เอาแล้วเรา งามด้วยแล้วขาก็ แน่นๆนะ ติดเหลืองเล็กน้อย ติดเหลืองเล็กน้อย ตะกร้าใหญ่นะคะวันนี้บื้อ <laughs> ยุย <laughs> ติดเหลืองขึ้นมาค่ะ ต้องเอาออก เพราะว่าบางเทื่อมันจะขม
เอาเหรอ
จ้ะ <laughs> กลัวนะพระตา แต่นี่สวย แล้วตรงโคนๆมันก็จะเป็นแบบฟ้ามๆแหมมันบ่ได้แสบเลยค่ะ ตรงโคนมันอะ ตรงตีนมันเลยนะ เนี่ย ตรงตีนมันไหมเนี่ยแถวเนี้ย มันจะเป็นฟ้ามๆเนื้อไม่แน่น ทำไมเขาถึงแบบว่า ไม่ค่อยนิยมกัน อย่าบอกฝนตกนะคะ <laughs> เอาละค่ะจะตากฝนสู้มือหลาย เจ้าป่าเห็ดย่ำใด ฝนมา แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีฝนแล้วแหละเนาะ
มี
อ๋อมีหน่อยๆ มาแล้วมาแล้วโพดโพค่ะ จุ่มเดียวจริงๆ มาเจ้าเบิง นี่ดอกแรกนะ นั่นดอกสอง พุ่นดอกสามค่ะ แบบโอ้ยพี่ดอกสี่ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บกัน เยอะมากอะ แต่ว่าน้อยๆก็อยากแก่โพด พี่ โอ้ยนี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง โอ้ยดอกน้อยๆมิ่ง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 มองมองพี่ โอ้ดอกนี้สวย ดอกนี้สวย งามงาม พี่ ยังงามค่ะ ยังงามยังงาม มึงจ้ะ โอ้เพียนบ่ แม่ก็ลูกแม่ก็ลูก วันนี้นิ่มแล้วพี่ โอ้นี่ดอกค่ะ พุ่นค่ะอีกสาม อีกสามเห็นไหม โพดพ่อบักโม่บักแตงค่ะ สุดยอด ได้อยู่ค่ะได้อยู่ พี่เพิ่งดูมึงจะเบิ่งแต่ละหม่องแต่ละจุดไหม หัวส้มหัวส้ม หัวส้มพุ่น เห็ดเพิ่งนะคะสองดอกนั่น ไหม ตุปุติปิอยู่เนี่ยค่ะ โพดโพรบักโม่บักแตงเนี่ยเห็ดเท่าปีนี่ เห็ดเท่าปีนี่ โคบคักโคบคัก วันนี้แก้โพดค่ะ สักหน่อยค่ะน้องใหม่ชอบ ได้นะใหญ่ด้วยโอ้ยใหญ่ละอ่อนจ้ะใหญ่ละอ่อน มึงเนี่ยสุดยอด
พี่ขวัญ พี่ขวัญเดินข้ามไปจังได ลูกนี้
แมงจ้ะ ดอกน้อยๆก็อยากแก้ค่ะ ติดแมงติดเหลือง อุ้ย มันอลังมาก ใช่ไหมหัวเพิ่งขึ้นกันใช่ไหม
ไม่เอาก็ไม่ได้ เกรงใจ
ดอกน้อยๆก็พากันอยากแก้ค่ะเพิ่งดู โพรดโพรบักโมบักแตง
ใครอยากกินเด็ก
แกเกิน
<laughs> เด็กในวันนี้ผู้ใหญ่อร่อยวันกัน
แม่งจ้ะ
อืม
อันเนี้ยถ้าแกงวันเนี้ยได้กิน แกงเมื่ออื่นไม่ได้กินค่ะแม่งหน่อยๆแมงกินเรียบ
พวกเราชอบกินเด็ก อืม เด็ก
นี่เจ้าของขาลายมาค่ะเจ้าของขาลายมาต้านี้ กัด โอ้ย
นี่ไม่อยากจะบอกนี่บริสุทธิ์ของแท้
<laughs> ละอ่อนมาก ปวดโพรกมบักแตง เอาออกไหมฟองน้ำแก ขาลาย
เอาออกหนูไม่กิน โอ้ยพี่ไปเรียบร้อยแล้ว
เออเอาแต่ขาไปก่อน
อู้ไม่เอาแล้ว มันนิ่มไป ครับนี่
เออตุปุติปิ
กินเลยนี่ เจ้า
อะไรลูกเดี๋ยวมีดสิบาทดัง
เดี๋ยวมีจะป้าจากแล้ว
แป๊บเดียวเต็มเว้ยตะกร้าใหญ่ปุ่นทางนั้นก็เต็ม
เฮ้
เฮ้ยมีแต่ไว้ละอ่อนจ้าตุปุติปิสุดยอดปะเห็ดเยอะมาก สวยมากค่ะโพดโพบอกมะมักแตงนั่นดอกแม่มันนะนี่ดอกลูกมันสองดอก สวยๆอ่อนๆเยอะมากเยอะมากค่ะ
เออก็ว่าอยู่
โอ้ มึงดูตุ๊ปุ๊ก็อยากจะแก่เหลืองแล้วไหม ใช่ไหม สุดยอด เออ แหว่งไปแหว่งไปแต่ก็งามมาก อันเนี้ยเห็ดอร่อย เห็ดผึ้งเการัดเขานี่ เนี่ย เพิงน้อยค่ะเพิงน้อยหัวสีน้ำตาลอันนี้เพิงใหญ่ค่ะนี่เพิงใหญ่ บาย โพรดโพร ฮะ ป๊าดเพิงเกาลัดบักใหญ่เลยจ้ะ เพิงน้อยหัวสีน้ำตาลไหมนั่นน่ะ
อืม
เยอะมากเลย ยังบอกว่า ใหญ่มากแล้วสวย
อร่อยไหมคะพี่
อร่อยมากค่ะ นี่ต้อยตัวนี้ดำ
อร่อยกว่าคายวานเหรอหรือว่าพอกัน
น่าจะใกล้ๆกับขาส้มอ่ะ
อืม
คือความกรุบความอร่อยเขาไง
อืม
บางคนก็บอกเพราะว่าดอกมันเล็กเนื้อมันจะแน่นกว่า
โอ้แต่เคยเหมือนเคยเห็นนะขามันแบบนี้
ยังไงเวลาเราจับตรงนี้มันจะดำ
อืม
แผลมันก็จะดำแหลกเห็นไหมคะแผลมันก็จะดำขึ้นมาถ้าเราแตะฟองน้ำมัน ไม้ขาน้ำตาลแล้วก็ขึ้นมานี่ก็จะขาวๆ หัวออกเข้มๆ
อ๋อ เราก็เห็นนะ
เกาลัดเกาลัด
หายากอ่ะ
อร่อย ป๊าดอวบมากอะ <laughs> หัวส้มอวบมากค่ะ ป๊าดบังค่ะ นี่เราเห็นแม่มันใช่ไหมเฮากับมาแล้วก็พ่ออีก เนี่ย สามดอกเดี๋ยว ทางนั้นอีกดอนหนึ่งค่ะเต็มดอนเลยผล
โอ้
เนี่ย เต็มดอนเลยแบบสุดยอดอ่ะ
นี่โทรศัพท์
ผลอุ้ย
ทำไง
เอารถบ่ได้ดับ
บ่ได้เอากล้องมาวะว่าจะลองกล้องอ่ะ
ไปเอามาดีเอาตะกร้ามาพี่แกด้วย
เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงขอเด็ดก่อนเด็ดก่อน ออกจากกล้องมาก่อนเลยนะเจตู
ไม่เจได้แต่กล้องป๊าดมูเจ้าเบิ่ง โอ้ ป๊าด
เดี๋ยวหนูไปเอาตะกร้าให้นะ
แล้วอ่อนๆด้วย
รอก่อนนะ
จ้า ทัก สุดยอดอ่ะ โอ้ เพิงน้อยเพิงเกาลัดกระหลายค่ะพี่ ตัวนี้ดอกน้อยโพดมาเอา แบบสวยเลือกได้นะมันนี่พี่ เห็นมั้ย พ่อที่ละยอมละเป็นสิบเป็นเศร้าปื้ยเป็นเศร้าแล้วได้ป่ะเนี่ย <laughs> เป็นสิบเป็นเศร้าแล้วได้ป่ะเนี่ย สุดยอดอ่ะ มันเยอะเยอะแบบเวอร์วังอลังมันเจ้าเบิงมันเจ้าเบิงมันเจ้าเบิง โอ้ยแล้วก็นั่นอีกจุ่มหนึ่งเห็นไหม โอ้ปวดโพร โอ้ยเพิงเกาลัดก็หลาย อร่อยนะคะเพิงเกาลัดนี่ มักอยู่น้ำโค่นต้นไม้หากต้นไม้ที่แบบ ตายแล้วทั้งบ่ตาย โอ้ยเปื่อยเปื่อย น้ำน่องค่ะน้ำท่วม เดี๋ยวไปเบิ้งแม่น้ำน้ำล้นเออเลย เปิดมันจะเบิ้ง โพดโพรบักโม่บักแตงว่าขาแน่นๆขาแน่นๆโอ้ เดี๋ยวมาขอนผ้าเห็ดขาเห็ดอันสามรส เท่าขาสิแหละขาเงี้ยวๆสิ มันได้เยอะดีไง ซุ่มขาน้อยๆแน่ๆก็กินเป็นดอกไป มันก็แบบตุปูมากอะ ตุปูมากอะตุปูมากอะ สุดยอดอะ โอ้หัวสมค่ะตุปูติปิโอ้โห เห็ดน้องใหม่เลยนี่เห็ดน้องใหม่เลย favorite เลย สุดชอบสุดชอบ โพดโพรบักโม่บักแตง โอ้ยติดเหลืองไหม โอ้ยบ่ได้ ติดเหลืองติดเหลือง เฮ้ย ติดเหลืองมาเครื่อง ดอกมันเริ่มช้ำน้ำแล้วค่ะ อ่อนนะแม่เบื้องขาวๆอยู่เลยแบบ โอ้สุดยอดดอกแม่มัน นี่พี่กวางนึงค่ะ เก็บกวางไว้กวางไว้ ยางมาตัดขามัน มัน เลือดเลย เวอร์วัง เพราะว่า อุ้ยน้ำไหลค่ะ ขาเริ่มช้ำขึ้นมา ต้องระวัง นี่มั้งค่ะขามันฟอมๆยังสิ คือมันแบบเริ่มติดล่าค่ะจากขาขึ้นมา แต่ว่าตรงข้างบนยังได้อยู่
หนีบเมื่อยขาวะ
รุ่นขาหนีบเขานั่น เดินไปแถวนั้นก็เจอนะถ้าจะ มีไปหมดอะเห็ดผึ้ง เห็ดเพิงตอนนี้มีทั่ว ราชอาณาจักรเลยนะแถวนี้นะ ต้องโซนที่มีเชื้อด้วยนะ <laughs> สุดยอดค่ะปะ เต็มตาแล้วเดี๋ยวลืมมีดเดี๋ยวประจำเลยแม่ขวัญ มึงดู สงสารแท้ทำเห็ดหัวหลุดโอ้ยอร่อยอร่อยบุญ เฮ้ยขาลายหมวกสมค่ะอลังอลังต้องเก็บเลย เห็ดน้องใหม่วันนี้น้องใหม่มาด้วยอู้พี่ดอกหนึ่ง โพรดโพรดดู อู้พี่ค่ะดอกสองดอกพุ่น เยอะมากอ่ะ อันนี้พวกฉันหอดมองเก็บเห็ดได้ค่ะนี่จอดกลางทาง โอ้มด มดมดฮะ พาดหมูเจ้าเบื้องน้ำขึ้นสูงจน สูงมากน้ำขึ้นสูงมาก เพีย โอ้ยดอกนี่แฝดประหลาดนะวะ แฝดประหลาดแฝดประหลาด โอ้อันนี้ไม่ได้ มันว่าน้ำขึ้นมาท่วมเลย น้ำขึ้นมาท่วมที่ดอกอย่างนี้นะ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้ดอกอยู่ น้ำขึ้นมาท่วมมาเบิ่งดูน้ำไหลจนว่า น้ำแกงน้ำแกง คือน้ำป่าไหลบ่า
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแกบอกว่า
เยอะมาก
เดินไปดูหน่อยก็ได้
ว่าเก็บแต่ละด่วน เยอะจนเมื่อย เฮ็ดหัวขาดอีกโอ้ แต่ละด่วนแต่ละด่วนนี่ค่ะโพดโพรบักโม่บักแตง มึงดูไหมขอนเฮ็ดหัวขาด หัวรุด วันนี้เริ่มแม่งจ้ะ คือ ถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ทัน แม่งกินหมด ลีโอลีโอ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ลาครึ่งหนึ่งจ้ะ โอ้เห็ดหลายอีหลีเลยค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวก็น้ำก็ท่วมนะเมืองแม่ขวัญอยู่น้ำท่วมนะจ๊ะ เยอะไหม เจอเปล่า สวยงาม เต็มตาค่ะตาไงก็เต็มบ่เนี่ยสุดยอด โอเค เดี๋ยวจะถ่ายเห็ดนะคะ แค่นี้ก็หนักมากแล้วเพราะตะกร้าใหญ่มากแล้วมันหนักมันหนัก เดี๋ยวเราจะถ่ายไว้นี่ ถ่ายออก โอ้ยเบิ่งดูอ่อนยังอ่อนๆอยู่ไหมยังขาวอยู่เลย แต่อยากแมงหน่อยละ โอ้ สุดยอดค่ะ ไปต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน